นี่นะครับคือตารางเงินเข้าของเด็กแรกเกิดแล้วก็ผู้สูงอายุและก็ผู้พิการนะครับ ประจำเดือนธันวาคม 2563 สวัสดีครับ ผม Tanai IT นะครับ วันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับด่วนตารางเงินเข้าธันวาคม เด็กทารก ผู้สูงอายุผู้พิการ เดือนนี้มาเร็ว ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ นี่นะครับเป็นปฏิทินการจ่ายเงินเดือนงบประมาณปี 64 สำหรับกลุ่มเปราะบางนะครับ ก็คือเด็กผู้พิการผู้สูงอายุ ของเดือนธันวาคม 63 นะครับ จะได้รับในวันพุธที่ 9 ธันวาคมนะครับสำหรับกลุ่มเด็กนะครับก็จะเป็นอายุ 0-6 ปีนะครับสำหรับกลุ่มผู้พิการก็มีทั้งหมด 3 กลุ่มนะครับสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุนะครับก็จะเริ่มต้นตั้งแต่อายุ 60 ปีขึ้นไปนะครับ นี่นะครับคือตารางเงินเข้าของเด็กแรกเกิดแล้วก็ผู้สูงอายุและก็ผู้พิการนะครับ ประจำเดือนธันวาคม 2563 กลุ่มก็คือเด็กแรกเกิด 0-6 ปี จะได้รับจำนวนเบี้ย 600 บาท ได้รับในวันพุธที่ 9 ธันวาคมนะครับ รวมเป็นเงิน 600 บาทสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุนะครับ ผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับก็คือ 60 ปีขึ้นไปสำหรับผู้ที่มีอายุ 60 ปีก็จะได้รับ 600 บาทต่อเดือนนะครับ70 ปีขึ้นไปก็จะได้รับ 700 บาทต่อเดือน 80 ปีก็จะได้รับ 800 บาท ถ้า 90 ปีเป็นต้นไปจะได้รับ 1,000 บาทนะครับ จะได้รับเป็นขั้นบันไดนะครับ 600 ถึง 1,000 ได้รับในวันพุธที่ 9 ธันวาคมเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นรวมแล้วก็คือจะได้รับประมาณ 600 ถึง 1,000 บาทนะครับ ส่วนผู้พิการที่มีบัตรคนจนด้วยนะครับ จะได้รับเบี้ยทั้งหมด 2 ส่วนก็คือส่วน 800 บาทจะได้รับในวันที่ 9 ธันวาคมนะครับซึ่งในวันที่ 9 นี้นะครับจะได้รับ 800 บาทที่เคยได้รับเดิมนะครับ ได้รับทางไหนก็ได้รับทางนั้นนะครับ ส่วนที่เหลืออีก 200 บาทนะครับ จะแยกออกมาต่างหากนะครับ จะไปเข้าทางบัตรคนจน ซึ่งของเดือนธันวาคมนะครับ มีหมายกำหนดการว่าจะเข้าให้วันที่ 22 ธันวาคมนะครับ แต่ทางกรมบัญชีกลางได้บอกว่าประมาณนะครับ ไม่ได้บอกว่า 22 ธันวาคมซะทีเดียวนะครับ ใช้คำว่าประมาณวันที่ 22 เดี๋ยวตอนท้ายคลิปผมจะอธิบายอีกรอบนะครับ ว่าทำไมใช้คำว่าประมาณวันที่ 22 นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อรวมกันแล้วก็คือทั้งเดือนท่านก็จะได้รับ 1,000 บาทนะครับสำหรับท่านผู้พิการที่มีบัตรคนจน ส่วนท่านผู้พิการที่อายุต่ำกว่า 18 ปี ท่านจะได้รับเบี้ยทั้งหมดนะครับ 1,000 บาท จะได้รับในวันพุธที่ 9 ธันวาคม 2564 นี้นะครับ รวมก็คือ 1,000 บาทนะครับ ส่วนท่านผู้พิการที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปนะครับ แต่ ไม่ได้มีบัตรคนจนนะครับอาจจะสมัครไม่ผ่านหรือไม่เคยสมัครไว้ท่านก็จะได้รับ800 บาทนะครับสำหรับท่านผู้พิการกลุ่มนี้นะครับโดยจะได้รับในวันพุธที่9ธันวาคมเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นท่านก็จะได้รับรวมทั้งสิ้น800 บาทเป็นกลุ่มเดียวนะครับสำหรับท่านผู้พิการกลุ่มนี้ที่ จะได้รับแค่800 บาทนะครับส่วนอีก2กลุ่มที่เหลือเขาได้ 1,000 ไปแล้วนะครับและนี่ก็คือเหตุผลที่ผมบอกว่าเดี๋ยวผมจะอธิบายนะครับว่าทำไมถึงได้ประมาณวันที่22ธันวานะครับ เป็นข่าวของกรมบัญชีกลางนะครับโดยเป็นการให้สัมภาษณ์จากนางสาววิลาวัณย์พญาน้อยนะครับรองอธิบดีกรมบัญชีกลางในฐานะโฆษกกรมบัญชีกลางเปิดเผยว่า นี่นะครับรายละเอียดตามนี้นะครับในเดือนพฤศจิกายน 2563 กรมบัญชีกลางได้โอนเบี้ยความพิการเข้าบัญชีตามสิทธิ์เรียบร้อยแล้วเมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายน 2563 สำหรับในส่วนของผู้พิการที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป และมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จะได้รับเบี้ยความพิการเพิ่มเติมอีก 200 บาทเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ในวันที่ 22 พฤศจิกายน 2563 อันนี้คือครั้งแรกที่ได้รับนะครับในวันที่ 22 ทั้งนี้กรมบัญชีกลางได้กำหนดวันจ่ายเบี้ยความพิการเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในเดือนต่อๆไป ประมาณวันที่ 22 ของเดือนเห็นไหมครับ เขาใช้คำว่าประมาณวันที่ 22 ของเดือนนะครับ เพราะฉะนั้นวันที่ 22 ท่านอาจจะได้หรืออาจจะไม่ได้นะครับอาจจะได้ก่อนวันที่ 22 หรือช้ากว่าวันที่ 22 ก็เป็นได้นะครับ เพราะว่ากรมบัญชีกลางเองยังใช้คำว่าประมาณนะครับไม่เหมือนเงินจำนวนอื่นนะครับทางกรมบัญชีกลางจะระบุวันแน่นอนนะครับแต่สำหรับเงิน200 บาทของท่านผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับทางกรมบัญชีกลางใช้คำว่าประมาณนะครับเพราะฉะนั้นเดือนไหนวันที่ 22 เงินไม่เข้านะครับอย่าเพิ่งตกใจนะครับเพราะว่าเขาบอกอยู่แล้วว่าประมาณโดยเริ่มตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน 2563 จนถึงกันยายน 2564 หมายความว่าตารางนี้นะครับจะใช้จนถึงเดือนกันยายน 64 นะครับไม่ได้ใช้ตลอดไปนะครับหลายๆท่านเข้าใจผิดนะครับนึกว่ามาตรการนี้รัฐบาลจะแจกให้ตลอดไปนะครับแต่จริงๆแล้ว กรมบัญชีกลางเขาบอกมานะครับว่าให้ถึงกันยายน 64 นะครับเดี๋ยวก็ต้องดูความคืบหน้านะครับว่าตกลงแล้วจะให้ตลอดไปหรือไม่นะครับโดยสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ call center กรมบัญชีกลาง หมายเลข 022706400 ในวันและเวลาราชการโฆษกกรมบัญชีกลางกล่าวนี่ก็เป็นตารางเงินเข้าของเด็กทารกผู้สูงอายุแล้วก็ผู้พิการในเดือนธันวาคมนี้นะครับ ซึ่งเดือนนี้จะได้เร็วกว่าปกติ 1 วันนะครับก็ขอให้ทุกท่านได้รับเงินไปใช้อย่างทั่วหน้านะครับข้อมูลข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับถ้าชอบก็ช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆจากผมนะครับ วันนี้ผม Tanai IT ก็ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ